เป็นประชาธิปไตยเต็มที่อะค่ะท่าน
อะไร
ให้การแสดงความเห็นอะไร
พูดเรื่องอะไรไม่เป็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยเพราะทุกอย่างมันตามกฎหมายหรือเปล่า นะ
แต่ว่ามันเป็น
มันมีกฎหมายอยู่ทุกอย่างก็ทำตามกฎหมายทั้งนั้นน่ะ
เรื่อง116นะคะมันก็เลยยังเป็นเรื่องงานความมั่นกฎหมายความมั่นคง
ก็กฎหมายหรือเปล่าล่ะ
ใช่แต่ว่าอยู่คสช.
กฎหมาย
แต่ในช่วงนี้มันเข้าห่วงเทศกาลห่วงเวลาสำคัญของคนไทยแล้วค่ะ เราจึงไม่อยากให้มีความขัดแย้งแบบนี้เราจะดูแลภาพรวมยังไง
ก็ดูยังไงดูอย่างที่ดูอยู่เนี่ย
แต่โดยภาพรวมอะค่ะท่านแต่ว่าก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของผบ.ทบ.การเรื่องคดีความของคุณธนาธรมันจะยิ่งให้ทำให้ความขัดแย้งสถานการณ์หลังเลือกตั้งมัน
ไม่มีความขัดแย้งไม่มีมีแต่คุณคิดเอง
อุณหภูมิจะร้อนขึ้นไหมคะ
ไม่มีหรอก
ครับ
ค่ะ
กรุงเทพไม่มีหรอก
แต่ดูสถานการณ์จะไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่
ไม่ไหวเลย
ค่ะเมื่อวานฝักแบ่งฝ่าย
ไปถามผบ.ทบ.อย่ามาถามผมผมไม่รู้
ตรงนี้จะกลายเป็นการส่งสัญญาณให้
ไม่ทราบต้องไปถามผบ.ทบ.ดู
เท่าที่ท่านดูแล้วมันมีความน่าเป็นห่วงเรื่องคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอะไรอย่างนี้ไหมคะแบบที่ผอ.
ก็ทุกอย่างก็ทำไปตาม กฎหมายนะ ทุกอย่างทำไปตามกฎหมาย
มีสัญญาณนี้อยู่ใช่ไหมว่ามีความพยายาม
ไม่มีไม่รู้
เพราะอย่างล่าสุดเห็นคุณธนาธรก็โดนเรียกว่าผิดมาตรา 116 ปลุกระดมนะคะ
ถามว่า ผิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขา
ไปชี้แจง
เจ้าหน้าที่เขาต้องมาเพราะมันมีกฎหมายอยู่นะไม่ต้องมาห่วงอ่ะไม่ต้องห่วงความว่าแรงไม่แรง มันมีกฎหมายอยู่
คงมาใกล้
ตามกฎหมาย
แต่ด้วยความ
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามกฎหมายเพราะว่ามันจะต้องมีสงครามสืบสวนสอบสวนจำนวนต่างๆเพราะเราไม่รู้ว่าใครทำอะไร
แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคุณธนาธรสังคมก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการจ้อง
แล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน เพียงแต่เขาเป็นคนเจ้าหน้าที่เขาเริ่มดูเท่านั้นเอง
เพราะว่า